เรื่องของตำแหน่งยังไม่จบคุณผู้ชมคะสำหรับก้าวไกลนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านและรองประธานสภาจะเอาทั้งสองใช่หรือเปล่าแม้ว่าพรรคฝากฝั่งรัฐบาลเขาก็มองว่าก้าวไกลก็เล่นเกมการเมืองเหมือนการเมืองที่ผ่านๆมานั่นแหละคุณจะบอกว่าคุณจะทำการเมืองใหม่แต่คุณก็ทำเหมือนเดิมนะคะไปถามหมออ๋องปฏิพัฒน์อีกรอบค่ะเพราะมีการเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์นะคะหมออ๋องเองก็มีการพูดถึงคนที่ออกมาแบบโอ้โหตีโพยตีพายบอกว่าก้าวไกลจะรวบสองตำแหน่งโดยทางด้านหมออ๋องบอกแบบนี้คุณผู้ชม
ครับ อืม
โดยบอกว่าอะไรที่ทำให้บรรดาคนที่แพ้เลือกตั้ง
ครับ
ตระบัดสัตย์ทรยศประชาชนด่าหน้ากันออกมาว่าผมไม่มีศักดิ์ศรีหรอกครับผมไม่เสียสมาธิครับทำงานต่อจนกว่าสภาจะโปร่งใสมีประสิทธิภาพและเป็นของประชาชนตามที่ได้สัญญาไว้ครับอ่ะอันนี้จากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวานเราก็รายงานอย่างละเอียดแล้วนะคะคุณผู้ชมท่าทีของก้าวไกลเพราะหลายฝ่ายก็มองว่าจะมีการขับหมออ๋องปฏิพัฒน์ออกจากก้าวไกลแล้วก็ให้ไปสังกัดพรรคเป็นธรรมขณะเดียวกันพอมีข่าวถึงเป็นธรรมเลขาธิการพรรคเป็นธรรมและสสหนึ่งเดียวของเป็นธรรมอย่างคุณกนวีก็ออกมารับลูกทันทีว่าพร้อมต้อนรับหมออ๋องถ้าจะเข้ามาซึ่งถ้าหมออ๋องมาสังกัดพรรคเป็นธรรมเสร็จตำแหน่งรองประธานสภาก็ไม่ได้เสียไปยังอยู่เหมือนเดิมหมออ๋องอยู่ที่เดิมนะคะแต่ก้าวไกลได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเพิ่มมาอีกหนึ่งตำแหน่งก็เท่ากับว่าจะได้ทั้งสองเลยอ่า
อืม ครับ อืม ฮะ ใช่ ครับ อ๋อแต่คนของเพื่อไทยคนนึงแหละที่เกาะติดแล้วก็รู้สึกว่าจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็คือเด็ดพี่นี่แหละ
ค่ะ
นะฮะนอกเหนือจากต้องรับมอบอำนาจจากทางคุณพิชิตไปฟ้องอาจารย์สมชัยแล้วเนี่ยตอนนี้ก็มีการโพสต์ Facebook ตลอดเวลานะตอนแรกคุณผู้ชมก็จำได้แล้วโพสต์แล้วก็ใช้คำว่าเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกตรงไปตรงมาอันนี้คือโพสต์แรกเลย
อ่า ค่ะ
แล้ววันนี้มีอีกโพสต์หนึ่งนะบอกกอไก่จุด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 การละครอ่านี่เป็นโพสต์ที่สองว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองใช้เทคนิคทางการเมืองรักษาอำนาจเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นถ้าแท้น่าจะอุดมการณ์กำมะลออันนี้ก็โต้กันไปโต้กันมาแต่คำพูดของหมออ๋องที่บอกว่าคนแพ้และตระบัดสัตย์ไม่รู้ว่าหมายถึงทางดรพร้อมพงษ์ไหมแต่ว่าหมายถึงใครอันนี้เดี๋ยวต้องรอถามในมุมก้าวไกลอย่างที่บอกครับเรื่องนี้เขายังไม่สามารถตอบคำถามได้ชัดเจนว่าหมออ๋องจะตัดสินใจยังไงคือคนของก้าวไกลโดยเฉพาะคุณณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์รองเลขาธิการพรรคก้าวไกลออกมาบอกว่าเรื่องนี้แบ่งออกเป็นสองเรื่องเรื่องแรกคือเหตุผลของกรรมการบริหารว่าจะเอายังไงแล้วเรื่องที่สองคือเหตุผลส่วนตัวของหมออ๋องด้วยโดยบอกว่ายังไม่ทราบความชัดเจนเรื่องความเห็นส่วนตัวของหมออ๋องยังไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงจะเลือกทิศทางไหนต้องฟังความเห็นสองส่วนทั้งกรรมการบริหารพรรคและหมออ๋องว่าจะมีมติอย่างไรจะส่งให้คุณปฏิพัฒน์พิจารณาต่อถ้าเหตุผลมันสอดคล้องไปในทางเดียวกัน แต่ถ้าเห็นแย้งก็อาจจะไปอีกทิศทางหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามต้องรอดูท่าทีของกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก่อนก่อนที่จะบอกว่าเป็นไปได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะขับออกนะครับหรือจะเป็นมติของพรรคหรือยังไงก็ตามเนี่ยเป็นไปได้ทุกรูปแบบขอให้รอการเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่แล้วหลังจากนั้นกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่จะต้องมาตัดสินใจเรื่องนี้นะครับ